สวัสดีครับพบกับ Set-thong ครับในคลิปนี้ผมนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้ามาฝากทุกๆท่านกันนะครับ ในหัวข้อที่ว่าไฟฟ้าที่เราใช้มาจากไหนมาถึงบ้านเราได้อย่างไรนะครับเป็นข้อมูลดีๆที่เราท่านๆควรจะต้องรู้พอดีมีความรู้ในเรื่องพวกนี้บ้างนะครับก็เลยทำเป็นคลิปมาเป็นความรู้กันนะครับจะได้รู้ว่าไฟฟ้าที่เราใช้นั้นมาอย่างไรนะครับตามภาพนี้นะครับจะเห็นว่ามีคำว่ากฟผ.กฟผ.ก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ทำหน้าที่ในการผลิตไฟฟ้าแจกจ่ายไปตามบ้าน นะครับผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับแจกจ่ายไปตามบ้านก็ยังถือว่าไม่เพียงพอนะครับบางส่วนยังต้องซื้อมาจากส่วนต่างๆอีกนะครับกฟผ.เป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำหน้าที่ในการผลิตการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำหน้าที่ในการรับช่วงจ่ายไปตามส่วนต่างๆของประเทศแล้วก็การไฟฟ้านครหลวงก็คือการไฟฟ้าที่ ดูแลเรื่องไฟในเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครการไฟฟ้านครหลวงนะครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่ผลิตไฟจ่ายมา ตามบ้านเรือนนะครับตามโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเป็นอย่างไรผลิตออกมาที่ 18,000 โวลต์โดยประมาณนะครับ 18,000 โวลต์ก่อนที่จะส่งไปตามเสาส่งใหญ่ๆนั้นก็ต้องแปลงไฟสูงขึ้นเป็น 500,000 โวลต์ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะได้ ไม่ให้มันสูญเสียไประหว่างสายเพราะว่าสายที่ใช้ในการส่งไปตามพื้นที่ต่างๆนั้นเป็นสายเล็กไม่สามารถใช้สายใหญ่ได้นะครับเมื่อเป็นสายเล็กเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะ drop ลงหรือสูญเสียไปเขาจึงแปลงไฟให้สูงขึ้นเป็น 500,000 โวลต์เพื่อที่จะได้ ส่งไปตามสายไฟแรงสูงแล้วมัน drop ลงมาก็จะเหลือในปริมาณที่สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับเมื่อส่งไปตามแรงไฟแรงสูงแล้วนะครับก่อนที่จะส่งไปตามเขตต่างๆก็จะแปลงไฟลงจาก 500,000 โวลต์เหลือประมาณ 230,000 โวลต์โดยประมาณนะครับก็ส่งไปตามเขตต่างๆนะครับส่งไปตามเขตต่างๆก็ไปตามสายไฟเสาใหญ่ๆที่เราเห็นนี่แหละครับเป็นเสากระโดงเสาใหญ่ๆเลยนะครับมีเขาเรียกว่าเสาไฟแรงสูงก็ส่งไปเมื่อไปถึงตาม เขตต่างๆที่เรียกว่าไฟฟ้าภูมิภาคนะครับก็จะเหลือไฟอยู่ที่ drop ลงแปลงลงผ่านหม้อแปลงแปลงลงอยู่ที่ประมาณ 12,000 โวลต์ถึง 69,000 โวลต์โดยประมาณนะครับแปลงไฟลงเพื่อเตรียมที่จะ จ่ายไปตามส่วนต่างๆของหมู่บ้านนะครับตรงนี้เราเรียกว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นคนจัดการนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาผลิตขึ้นมาแล้วก็ส่งไปตามสายไฟแรงสูงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็นำไปจัดการต่อนะครับเมื่อไปถึงตามหมู่บ้านเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 12,000 โวลต์ถึง 69,000 โวลต์โดยประมาณ ก่อนที่จะส่งเข้าบ้านแปลงเข้าบ้านเนี่ยก็จะแปลงให้เหลือ 220 โวลต์นะครับ ไฟบ้านที่เราใช้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์เสียเป็นส่วนใหญ่ มีบ้านหลังใหญ่ๆเป็นบางที่บางบ้านเนี่ยเขาอาจจะใช้ 380 โวลต์นะครับ ก็แล้วแต่ในหลักการแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์โดยประมาณ เพราะเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้านเราจะอยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์เป็นหลักนะครับ ไฟที่เข้าบ้านนะครับเป็นไฟ 220 โวลต์เป็นไฟกระแสสลับนะครับ เป็นไฟกระแสสลับนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ตามบ้านเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ 220 โวลต์นะความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ เป็นเรื่องของ การใช้คุณสมบัติการใช้ไฟฟ้าของเครื่องใช้ไฟฟ้า ทีนี้ก่อนที่จะเอาไฟเข้าบ้านก็ต้องผ่านมิเตอร์นะครับ ต้องผ่านมิเตอร์ ระบบไฟฟ้าของบ้านเรามี 2 ระบบคือ1เฟสกับ 3 เฟสนะครับ 1 เฟสกับ 3 เฟสนั้นดูที่มิเตอร์ได้เลย ถ้ามิเตอร์เป็น 1 เฟสก็คือมีสายไฟเข้าจากด้านซ้ายนะครับ สายไฟเข้า 2 เส้น สายไฟออก 2 เส้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น 3 เฟสเนี่ยก็สายไฟเข้าจะมีอยู่ 4 เส้น สายไฟออกจะมีอยู่ 4 เส้นนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมนะครับ ระบบไฟฟ้ามิเตอร์ที่ใช้ที่เห็นอยู่ที่เสานะครับ จะมี 1 เฟสกับ 3 เฟสนะครับ2เฟส 1 เฟสจะมี 2 เส้นเข้า 2 เส้นออก 2 เส้น ถ้าเป็น 3 เฟสจะเข้า 4 เส้น แล้วก็ออก 4 เส้นนะครับ ด้านซ้ายมือคือเข้าจากเสาไฟฟ้า ด้านขวามือคือออกจากมิเตอร์แล้วก็เข้าไปที่บ้านนะครับ เข้าไปที่บ้าน เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้อีกทีว่า1เฟส3เฟสนั้นต่างกันอย่างไร มาดูที่ 1 เฟสก่อนนะครับ ที่ 1 เฟสเราจะเห็นว่าเป็น มิเตอร์ที่สามารถที่จะใช้กระแสได้ 3 อย่างนะครับ มี 5 แอมป์ 15 แอมป์ แล้วก็ 30 แอมป์ ส่วน 3 เฟสนั้นจะใช้ 15 แอมป์ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ มิเตอร์ที่ใช้นะครับ ถ้าเป็น 3 เฟสนั้นจะเป็น 15 แอมป์เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น 1 เฟสจะใช้ 5 แอมป์หรือ 15 แอมป์หรือ 30 แอมป์ก็ได้ แล้วแต่จุดประสงค์หรือความประสงค์ของลูกค้าของบ้านแต่ละบ้านนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ถ้าเป็น1เฟส 1 เฟสก็คือไฟอยู่ที่ประมาณ 220 โวลต์ ที่เห็น 230 หรือ 400 โวลต์นี้เป็นค่าประมาณที่เขาเตรียมไว้ตามสายไฟนะครับ ตามสายไฟนั้นเขาจะเตรียมไฟไว้แล้ว แล้วเรานำเข้าบ้าน นำเข้าบ้านก็เข้าที่ 220 โวลต์นะครับ เป็นไฟ 1 เฟส เข้า 2 เส้น ออก 2 เส้น จะเป็นมิเตอร์ 5 แอมป์หรือ 15 แอมป์หรือ 30 แอมป์ก็แล้วแต่ความประสงค์ของเจ้าของบ้านที่จะให้ทางการไฟฟ้าเข้ามาติด นะครับถ้าแอมป์สูงขึ้นเรื่อยๆก็แสดงว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากขึ้นนะครับถ้าแอมป์น้อยลงก็แสดงว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านน้อยก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากก็ติดไปเลย15แอมป์30แอมป์ส่วนมากจะเป็นร้านค้าแต่ถ้าเป็นไฟบ้านธรรมดาก็อยู่ที่5แอมป์นะครับทีนี้ถ้าเป็น3เฟสล่ะ3เฟสสังเกตสายไฟที่เข้าบ้านนะครับจะมีอยู่4เส้นนะครับจะมีอยู่4เส้น นะครับแล้วไฟที่ใช้เนี่ยก็จะใช้ได้ระดับ 220 ถึง 380 โวลต์แล้วแต่จะดึงเส้นไหนมาใช้ไฟมันจะมีอยู่4เส้นเป็นสายไฟสัก3เส้นเป็นสายกราวหรือสายนิวตันเนี่ยสัก1เส้นนะครับแล้วแต่จะดึงเส้นไหนมาใช้นะครับถ้าดึงไฟกับไฟมาใช้มันก็จะเป็น380 โวลต์แต่ถ้าเกิดดึงลายไฟกับนิวตันมาประกบกัน2เส้นมันก็จะเป็น220 โวลต์ซึ่งก็แล้วแต่ว่าเรามีวัตถุประสงค์ในการใช้กี่โวลต์เพราะว่าไฟ3เฟสเนี่ยมันสามารถใช้380 โวลต์ก็ได้ใช้220 โวลต์ก็ได้นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลงรายละเอียดแล้วผมจะทำคลิปมาให้อีกทีนึงก็เป็นที่เข้าใจกันว่าไฟมาอย่างไรนะครับไฟมาอย่างไรแล้วมาเข้าบ้านเรานั้นมีไฟกี่โวลต์สรุปก็คือมี220 โวลต์กับ380 โวลต์ที่ใช้ทั่วๆไปก็คือ220 โวลต์นะครับก็ให้เข้าใจกันว่าไฟบ้านเราเนี่ย ใช้220 โวลต์ไฟแรงสูงจะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ไฟตามบ้านเราก็จะใช้อยู่ที่220 โวลต์โอเคครับเป็นข้อมูลดีๆครับขอบคุณครับที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ